สบายดีสบายดีเบิรทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้สาวกุไก่จะได้มาปิกนิกหรือว่านอนกลางเต้นเนาะ,อ,ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศมุมสุขเลยแหละจะให้ันทุกคนได้เบิ้องํำกันคืออากาศดีแหง้งมือนั้นจะเป็นแบบลมๆเย็นอากาศคือได้นะนอนนะ้าอากาศเย็น,ยน มีหมตกตกนางตากหมกตื่นมาก็คือว่าเออเขากินเย็นแน่ตื่นมาก็จะเจ็บคอเล็กน,น้อยนึงตอนนี้จะเป็ี่ยนภาพมุมสูง๋ยวให้เบิ่งมุมสูงมันเป็นกังคือเนมจะพ่เห็นลายมันจะเ,นเป็นมืดๆมัวๆเดี๋ยวเขาก็จะลงไปท่ายทางลุงให้เบิง่งแลเลวๆอันนี้ก็คือน้องสาวของเขาเองตอนนี้นางกำลังดั่งไฟจะปีนไส้คือยางไส้อ่อนเนาะ ใส่ออนของหมูน้อยอบอกเลยว่าการที่ปีงใส่นี้น้องค่อยการันตีว่าต้องไหม่ในนอนอาร์บรแมนต้องแทบในนอนเพราะว่าเมื่อนี้นะนางจัดเต็มนีแบมมาแล้วม,มัวอหม่อมกองค่อยมัน,มนรือว่ามันเป็นน้ำอันจิกกองบอก นีหมวกูมาีกินใสนี่มือโป้ปาเมนถ่ยหายอยู่ไหนกัน,นเห็นเจ้าขาไปนะ นานยังไกลคุณพักอ่ะคือดีมากเลยไม่อะแบม,มจับเขาบ้ากาจับเนาะเอ,อ,อ,อันออกเห็ออกเห็นบ้าเห็นเห็นใส ยอันอันันดอกีกอันนึงนทาฮันดอกนี่โว้ยไม่เท่ฮันดอกนะสีใสสีใสใสอ่อนนะคืออะไรมากมันเหมือนน้ำปเหต์เน้่ยแม่เชื่อวปจ๊ หนาวเริ่มหนาวแล้วดิสีไฟปามือขาวก,กันหนาแล้วก็มาฮอโตอนนี้ตอนที่เฮาเอาคอนดอกมาปีงและหลายๆคนก็จะนั่งทาแลา้วเฮาเฮาเองจะเป็นคนปีงเนาะเดี๋ยวทาเบิ่งตอ่ตอต่อไปว่าการที่ให้เฮาปีง เดี๋ยวถ้าเบิ้งต่อต่อไปว่าการที่ให้เฮาปีมันจะปั้งหรือมันจะพังตอนนี้ก็จะเป็นนอนนาเลี้ยงไกล้องแท้เลยตัวนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่เฮากางไว้แบบกะเกียมแต่กระมัฮอตตัวนี้คือปังปั้งมากเแบบวลาใส่พอดีกินโบไม้โบไม้มแล้วกับแบบแซ่บนะนุ่มนุ่มใส่หนัว และนี้ก็เป็นอายของเขาเองท่าซีมว่ารูปสร้างของกันปีงไส้มันจะเป็นแบบไดตัวนี้จะเป็นน้องสาวของเขาเองนางกับซอยซอยซ,อย,ซ,อ,ยซอยตอนผดีคำเลยแหละคือทุกอย่างได้ยูฮันนะแมนปังปังทุกอย่างในนี้ก็เป็นน้องชายของเขาเองกำลังจะปีเอยียงหรือว่าต้มต้มเอยียงบางอย่างนี่แหละ ซอยซอยซอยและนี่กรรมฮอดทีของเฮาออกทีของเฮาคือการจะมาซีนนิดนี้นะว่ารสชาติของไส้จะเป็นแบบใดก็เอนเฮาก็จะโซ่หาข้าวปุ้นก่อนพันกับข้าวปุ้นแล้วก็มีแก้วส้มโอ้ยรามาละยากแล้วก็มีผักผักหอมสลัดสลัดนี่เป็นอย่างไงเลยแล้วก็ข้าวเหนียวเป็นหลักๆคือได้นะ นีน่าตาก็จะเปินเวินหน่อยนึ่งน้าจา่บอยแพ้คนอ,อื่นนี่ยกโป๊ะแถมเขาเหียวไปอีกเลยยกคำง่ายๆใส่รูดจัดไปนี่ยัดเข้าไปเลยวเขากลับมาฮอดตอนที่เขานั่งกินนั่งจุ่มซูมเซลกันอันนี้ก็จะเป็น ปิงไส้ปิงไส้จำเจวสมุมคือได้ฟิลแฮงในบรรยากาศแฮงเพราะว่าบรรยากาศก็ดีมีทั้งลมมีทั้งหมอกทุกอย่างคือได้คือดีบิดปิงไส้ปิลูซีนปิงคดอกจำเจวสมุมเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อบ,บาย